สวัสดีค่ะเพื่อนๆในเพจใน YouTube และใน Facebook นะคะ วันนี้เพื่อนๆในเพจก็อยากให้มาปั่นโยเกิร์ตปั่นนะคะที่จะปั่นโยเกิร์ตให้ดูโยเกิร์ตปั่นที่ร้านเองใส่นมวัวนมวัวหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ต ใส่โยเกิร์ตไปหนึ่งช้อนนะคะ ช้อนก็ใช้ช้อนประมาณเท่านี้ ใส่นมข้นสองช้อนค่ะ สองช้อนกลางนะคะ น้ำแข็งหนึ่งแก้ว ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ปั่นเลย โยเกิร์ตรองก้นไว้หน่อยนึงนะคะ ปีโป้ร้านเอใส่สามชิ้นนะคะ ปีโป้ปั่นไม่ละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียด ปั่นละเอียดแล้วมันมันไม่อร่อยปั่นแบบไม่ต้องละเอียด ง่ายมาก โยเกิร์ตปีโป้ค่ะ ที่ร้านเอขายแก้วละสามสิบบาทนะคะ